สวัสดีครับ มีข่าวใหญ่ที่น่าตื่นเต้นมากๆ เพิ่งออกมาเลยครับ คือเหมือนว่ารัสเซียกำลังคุยๆอยู่เรื่องจะสร้างทางรถไฟ เชื่อมตรงมาถึงลาวเลยนะ ผ่านจีนมาอีกที
ใช่ค่ะ
ซึ่งถ้าทำได้จริงนี่ โอ้โห หน้าตาการขนส่งของทั้งภูมิภาคเปลี่ยนไปแล้วนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ แล้วจังหวะเวลาที่ข่าวนี้ออกมานี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะคะ มันออกมาในช่วงที่สปปลาวกำลังจะเข้าสู่ปี 2025 ซึ่งเป็นปีที่แบบพิเศษมากๆ
พิเศษยังไงครับ
เพราะว่ามีการเฉลิมฉลองวาระสำคัญพร้อมกันถึง 3 วาระพอดีเลยค่ะ
โหสามวาระเลยเหรอครับ มีอะไรบ้างครับนั่น
ก็จะมีครบรอบ 65 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตลาวรัสเซีย ครบรอบ 70 ปีการก่อตั้งพรรคประชาชนปฏิวัติลาว และที่สำคัญที่สุดคือครบรอบ 50 ปีการสถาปนาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวพอดีค่ะ
อ๋อ
การที่รัสเซียออกมาประกาศเรื่องนี้ตอนนี้เลยเหมือนเป็นการส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ที่ลึกซึ้งมากๆ
เข้าใจอะครับ คือมันไม่ใช่แค่ข่าวโครงการก่อสร้าง แต่มันมีความหมายซ้อนอยู่เยอะมาก งั้นเพื่อเห็นภาพว่าข่าวรถไฟเชื่อมกับรัสเซีย มันเป็นเรื่องใหญ่ขนาดไหน เราอาจจะต้องย้อนกลับไปดูสัก 50 ปีก่อนเลยนะครับ ไปดูจุดเริ่มต้นของสปปลาว ที่แทบจะเรียกว่าติดลบ ไม่ใช่แค่เริ่มต้นจากศูนย์ แล้วค่อยๆ ไล่เรียงมาจนถึงปัจจุบัน
เป็นความคิดที่ดีมากเลยค่ะ เพราะเรื่องราวทั้งหมดเนี้ยมันเชื่อมโยงกันอยู่ ตั้งแต่สภาพประเทศหลังสงครามในปี 1975 การดิ้นรนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การเปิดประเทศ จนมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญคือทางรถไฟสายลาวจีน ที่ทำให้ลาวกลายเป็นประเทศเชื่อมโยงเชื่อมจุด หรือแลนด์ลิงก์ได้จริง ๆ พอเข้าใจภาพนี้ทั้งหมด เราจะเห็นเลยว่าข้อเสนอของรัสเซียคือจิ๊กซอว์ตัวต่อไปที่สำคัญมาก
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มที่ภาพแรกกันเลย ปี 1975 หลังสงครามจบลง สภาพของลาวตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
แหล่งข้อมูลที่เรามีอยู่ฉายภาพที่หนักหนาสาหัสมากค่ะ คือประเทศแทบไม่เหลืออะไรเลย โครงสร้างพื้นฐานอย่างถนน โรงพยาบาล โรงเรียน ถูกทำลายไปเกือบหมด แต่สิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่าโครงสร้างที่มองเห็น คือสิ่งที่มองไม่เห็นที่ฝังอยู่ใต้ดินค่ะ ที่เขาเรียกว่ามรดกบาปจากสงคราม
มรดกบาปหมายถึงอะไรอะครับ
คือระเบิดที่ยังไม่ระเบิดหรือ UXO ที่ถูกทิ้งไว้ในช่วงสงครามค่ะ ตัวเลขในเอกสารระบุว่ามีมากถึงเกือบ 3 ล้านตัน ยังคงฝังอยู่ทั่วประเทศ
3 ล้านตัน
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะว่ามันเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาขนาดไหน จะสร้างถนนก็ได้ จะทำไร่ทำนาก็เสี่ยง นี่คือจุดเริ่มต้นที่ติดลบอย่างที่ว่าไว้เลย
โห ฟังแล้วยังนึกไม่ออกเลยว่าจะเริ่มต้นฟื้นฟูประเทศกันยังไง แล้วภายใต้ความท้าทายที่มหาศาลขนาดนั้น
ลาวก้าวข้ามมาได้อย่างไรครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือในเอกสารของทางรัฐบาลลาวจะชี้ไปที่นโยบายอันถูกต้องของพรรครัฐบาล โดยเฉพาะนโยบายจินตนาการใหม่ในปี 1986 ที่เป็นการเปิดประเทศ
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่านโยบายเป็นเข็มทิศที่สำคัญ แต่ในทางปฏิบัติแล้ว การสนับสนุนจากต่างประเทศในช่วงแรกก็มีส่วนสำคัญมากค่ะ โดยเฉพาะการช่วยเหลือด้านการเก็บกู้ระเบิด UXO
อ๋อ
ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องความปลอดภัยนะคะ แต่มันคือการเปิดพื้นที่ให้กับการพัฒนาจริง ๆ พอเคลียร์ระเบิดได้ก่อสร้างถนนได้ สร้างเขื่อนได้
เข้าใจแล้ว
มันคือการปลดล็อกประเทศอย่างแท้จริงเลยค่ะ
พอพูดถึงการปลดล็อกแล้ว การพัฒนาที่ตามมานี่ก็น่าทึ่งเหมือนกันนะครับ ผมไปเจอตัวเลขเรื่องพลังงานมา ในปี 1975 เนี่ย ลาวมีเขื่อนไฟฟ้าแค่ 2 แห่งเองนะครับ แต่ตัดภาพมาปัจจุบันมีแหล่งผลิตไฟฟ้าพลังงานสะอาด ทั้งน้ำ ลม แสงอาทิตย์ รวมๆแล้วประมาณ 80 แห่ง
โอ้โห
และที่สำคัญคือคนลาวเกือบ 90%ทั่วประเทศเข้าถึงไฟฟ้าได้แล้วด้วย
ใช่เลยค่ะ แล้วพอมีไฟฟ้ามันก็ไปหนุนเรื่องอื่น ๆ ต่อได้อีก ในด้านคมนาคมก็เหมือนกัน จากเดิมที่มีถนนหลวงสายหลักแค่ 2 สาย คือสาย 13 ใต้กับ 13 เหนือ ตอนนี้มีเป็น 10 กว่าสายแล้ว
ครับผม
กลายเป็นโครงข่ายที่เชื่อมกับเพื่อนบ้านได้หมดเลย ทั้งจีน เวียดนาม ไทย กัมพูชา เมียนมา นี่คือการวางรากฐานที่ใช้เวลาหลายสิบปีเลย
แล้วในเวทีระหว่างประเทศล่ะครับ การเติบโตของลาวเป็นยังไงบ้าง
ก้าวกระโดดเลยค่ะ จากการเข้าเป็นสมาชิก UN ในยุคแรก ๆ ก็มาเข้าเป็นสมาชิกอาเซียนในปี 1997
ครับ
แล้วก็เข้าองค์การการค้าโลกในปี 2013 และหมุดใหม่ล่าสุดที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือในปี 2025 นี้ ลาวได้รับการยอมรับอย่างเป็นเอกฉันท์ให้เป็นประเทศคู่เจรจาลำดับที่ 15 ขององค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้หรือ SCO ค่ะ
SCO นี้คือกลุ่มที่มีมหาอำนาจอย่างจีนกับรัสเซียเป็นแกนนำใช่ไหมครับ การได้สถานะนี้มันสำคัญกับเรายังไง
สำคัญมากค่ะ เพราะ SCO เป็นองค์กรความร่วมมือที่ทรงอิทธิพลมากในฝั่งยูเรเชีย การได้เป็นประเทศคู่เจรจา หมายความว่าลาวจะมีช่องทางในการเข้าถึงความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ ความมั่นคง และเทคโนโลยีกับชาติสมาชิกได้โดยตรง มันเป็นการยกระดับบทบาทของตัวเองในเวทีโลกไปอีกขั้นเลย
โอเคครับ พอจะเห็นภาพแล้วว่าตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ลาวค่อยๆ วางรากฐาน สร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาอย่างมั่นคง จนมาถึงจุดเปลี่ยนที่พลิกเกมไปเลยจริง ๆ ในปี 2021 นั่นก็คือการเปิดให้บริการทางรถไฟลาวจีน
ใช่ค่ะ นี่คือจุดเปลี่ยนที่เปลี่ยนทุกอย่างจริง ๆ โครงการนี้ภายใต้ข้อริเริ่ม1แถบ1เส้นทางของจีน ได้เปลี่ยนสถานะของลาวไปตลอดกาลเลย จากประเทศที่ถูกมองว่ามีจุดอ่อนเพราะไม่มีทางออกสู่ทะเลหรือแลนด์ล็อก
ครับ
กลายเป็นประเทศที่มีจุดแข็งจากการเป็นศูนย์กลางเชื่อมโยง หรือแลนด์ลิงก์แทน
คำว่า Land Link นี่เราได้ยินบ่อยมาก แต่มันพิสูจน์ได้จริง ๆ ใช่ไหมครับ ว่ามันสร้างผลกระทบได้ขนาดนั้น
พิสูจน์ได้ด้วยตัวเลขเลยค่ะ มีข้อมูลที่น่าสนใจมากจากศุลกากรนครขุนหมิง เขาบอกว่าแค่ช่วง 10 เดือนแรกของปี 2025 ปริมาณการขนส่งสินค้ารวม ผ่านทางรถไฟสายนี้สูงถึง 4.5 ล้านตัน เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้า 12.8%แต่ว่านะ ตัวเลขนี้ยังไม่น่าตื่นเต้นเท่าไหร่
อ้าวเหรอครับ แล้วตัวเลขไหนที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นครับ
มูลค่าการค้าค่ะในช่วงเวลาเดียวกัน มูลค่าการค้ารวมพุ่งไปถึงกว่า 22,000 ล้านหยวน
ครับ
หรือประมาณ 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นถึง 45.1%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า
เดี๋ยวสิครับ ตัวเลขนี้น่าสนใจมาก ปริมาณของเพิ่มขึ้น 12.8%แต่ทำไมมูลค่ามันพุ่งไปขนาดนั้น โตเร็วกว่ากันเกือบ 4 เท่าเลยนะครับ มันหมายความว่ายังไงกันแน่
นี่แหละค่ะ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย มันเป็นสัญญาณที่บอกว่า สินค้าที่วิ่งอยู่เป็นรางรถไฟสายนี้ ไม่ใช่แค่สินค้าโภคภัณฑ์ราคาถูกปริมาณเยอะๆอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างไปสู่สินค้าที่มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น
อ๋อ
พูดง่ายๆคือ แทนที่จะส่งแค่ยางพาราเป็นก้อนๆไป ตอนนี้อาจจะส่งเป็นถุงมือยาง หรือชิ้นส่วนรถยนต์ที่ทำจากยางพาราไปแทน
ครับ
หรือจากที่เคยส่งแค่ผลไม้สด ก็กลายเป็นผลไม้แปรรูปบรรจุหีบห่ออย่างดี มูลค่ามันต่างกันมหาศาลเลย
โอ้โหเข้าใจแล้วครับ คือมันไม่ได้แค่ช่วยให้ขนส่งเร็วขึ้น แต่กำลังเปลี่ยนประเภทของสินค้าที่ซื้อขายกันเลย แสดงว่าทางรถไฟสายนี้มันเป็นมากกว่าแค่ทางรถไฟแล้วสิครับ
มันคือเส้นเลือดใหญ่เส้นใหม่ของภูมิภาคเลยค่ะ เป็นตัวกระตุ้นห่วงโซ่อุปทานทั้งหมด เชื่อมโยงวัตถุดิบจากลาว จากไทย ไปยังโรงงานในจีน และในทางกลับกัน ก็เชื่อมชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์จากจีน มายังโรงงานประกอบในอาเซียน มันกำลังสร้างระบบนิเวศทางเศรษฐกิจใหม่ขึ้นมาโดยมีลาวเป็นศูนย์กลาง
พอเห็นความสำเร็จของรถไฟลาวจีนที่เปลี่ยนประเทศได้ขนาดนี้แล้ว มันก็เลยทำให้ข่าวที่รัสเซียสนใจจะเข้ามาเชื่อมทางรถไฟด้วย ดูสมเหตุสมผลแล้วก็น่าตื่นเต้นขึ้นมาทันทีเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ และมันก็สอดคล้องกับความสัมพันธ์ระหว่างลาวกับรัสเซียที่มีมายาวนานมากด้วยนะคะ ในโอกาสครบรอบ 65 ปีความสัมพันธ์นี้เอง นายเซอร์เกย์ ลาฟรอฟ รัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซีย เขาได้เขียนบทความที่ฉายภาพความสัมพันธ์นี้ได้ชัดเจนมาก
เขาเล่าว่ายังไงบ้างครับ
เขาเล่าย้อนไปถึงยุคสหภาพโซเวียตเลยค่ะ ที่ให้การสนับสนุนลาวในการต่อสู้เพื่อปลดแอกจากลัทธิล่าอาณานิคม มีส่วนร่วมในการประชุมเจนีวาปี 1954 ที่นำไปสู่การสิ้นสุดการปกครองของฝรั่งเศส
ครับ
ความช่วยเหลือเหล่านี้เป็นสิ่งที่คนลาวรุ่นเก่ายังคงจดจำได้ดี และมันก็มีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปธรรมให้เห็นจนถึงทุกวันนี้ด้วย อย่างอนุสรณ์สถานนักบินโซเวียตที่เวียงจันทน์และเชียงขวาง หรือโรงพยาบาลมิตรภาพที่ตอนนี้ก็คือโรงพยาบาลมิตรภาพรัสเซียลาว
เป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกว่าที่หลายคนคิดนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องการค้าหรือการลงทุนในปัจจุบัน
มันลึกกว่านั้นมากค่ะ และความสัมพันธ์ในอดีตนี่แหละที่กำลังปูทางไปสู่ความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ในปัจจุบัน และฟรอบชี้ให้เห็นว่าทั้งสองประเทศมีมุมมองคล้ายกันในเวทีโลกหลายเรื่อง โดยเฉพาะแนวคิดเรื่องการสร้างสมดุลอำนาจใหม่ หรือที่เรียกว่าระเบียบโลกหลายขั้ว
ระเบียบโลกหลายขั้ว ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับ
พูดง่ายๆก็คือ ไม่อยากให้โลกถูกชี้นำโดยมหาอำนาจแค่ขั้วเดียวเหมือนในอดีต แต่ต้องการให้มีกลุ่มอำนาจอื่นๆ อย่างจีน รัสเซีย หรือกลุ่มประเทศต่างๆ เข้ามามีบทบาทถ่วงดุลกันมากขึ้น
อ๋อ ครับ
ซึ่งแนวคิดนี้เป็นสิ่งที่ทั้งสองประเทศเห็นตรงกัน และมันก็สะท้อนออกมาในความร่วมมือที่เป็นรูปธรรมที่รัสเซียกำลังมองหาในลาว
ซึ่งก็คือโครงการต่างๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตใช่ไหมครับ เห็นว่ามีหลายเรื่องที่น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ ที่น่าจับตาที่สุดเรื่องหนึ่งคือเรื่องพลังงาน รัสเซียกำลังมองถึงความเป็นไปได้ในการสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ขนาดเล็กในลาว
พลังงานนิวเคลียร์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ โดยผ่านรัฐวิสาหกิจยักษ์ใหญ่อย่างโรซาตอม นอกจากนั้นก็ยังมีบริษัทใหญ่ ๆ อย่างรูซาวในอุตสาหกรรมเหมืองแร่ รัสไซโดรในด้านพลังงานน้ำ
ครับ
แล้วก็ GACZ ในอุตสาหกรรมยานยนต์ที่แสดงความสนใจเข้ามาลงทุนด้วย
แล้วเรื่องโลจิสติกส์ที่เชื่อมกับข่าวของเราโดยตรงเหรอครับ
เรื่องนี้ชัดเจนที่สุดค่ะ ตอนนี้บริษัทเฟสโคซึ่งเป็นบริษัทโลจิสติกรายใหญ่ของรัสเซีย ได้เริ่มจัดการขนส่งสินค้าระหว่างสองประเทศแล้ว โดยใช้เส้นทางผ่านท่าเรือของเวียดนาม
อ๋อ เริ่มแล้ว
ค่ะ และที่สำคัญที่สุดคือ ทั้งสองฝ่ายกำลังศึกษาความเป็นไปได้ของเส้นทางรถไฟทั้งโดยสารและสินค้า ที่จะวิ่งจากวลาดิวอสต็อกในรัสเซียตะวันออกไกล ผ่านจีนทั้งหมดแล้วมาสิ้นสุดที่เวียงจันทร์
โห ถ้าโครงการนี้เกิดขึ้นจริง มันจะเปลี่ยนภาพไปขนาดไหนครับ
มันจะเป็นการตอกย้ำยุทธศาสตร์การเป็นศูนย์กลางการเชื่อมโยงของลาวให้สมบูรณ์แบบไปอีกขั้นเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ลาวจะไม่ใช่แค่เชื่อมเหนือใต้ระหว่างจีนกับอาเซียนอีกต่อไป
ครับ
แต่จะสามารถเชื่อมตะวันออกตะวันตกไปถึงเครือข่ายยูเรเชียของรัสเซียได้โดยตรงผ่านทางราง นี่คือการเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ของภูมิภาคเลย
ฟังดูเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่และท้าทายมากเลยนะครับ แล้วทางรัฐบาลลาวเอง เขามองอนาคตของตัวเองไว้อย่างไรบ้าง
เขามีเป้าหมายที่ชัดเจนมากค่ะ จากข้อมูลที่เราได้มา นางพลวันอุทาวงศ์รองรัฐมนตรีกระทรวงการเงินของลาว บอกว่าในแผนพัฒนา 5 ปีข้างหน้า เขาตั้งเป้าการเติบโตทางเศรษฐกิจเฉลี่ยต่อปีไว้ที่ 5.5%
5.5%ซึ่งสูงขึ้นจากช่วง 5 ปีก่อนหน้านี้ที่ทำได้เฉลี่ย 4.24%
ใช่ค่ะ
แล้วเป้าหมายที่ใหญ่ที่สุดล่ะครับ
เป้าหมายที่ใหญ่ที่สุดที่ทุกคนจับตามองคือ การนำพาสปปลาวให้หลุดพ้นจากสถานะประเทศที่พัฒนาน้อยที่สุด หรือ LDC ให้ได้ภายในปี 2026 ค่ะ
โอ้โห ภายในปี 2026 เลย
ค่ะ นี่คือเป้าหมายเชิงสัญลักษณ์ที่สำคัญมาก
ฟังดูท้าทายมากนะครับ แล้วเขาจะเอาอะไรมาเป็นเครื่องยนต์หลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้โตได้ขนาดนั้นล่ะครับ
ถ้าไปดูในแผนของรัฐบาลลาวเอง เขาจะชี้เป้าไปที่หลายตัวเลยค่ะ ทั้งพลังงานสะอาดที่ลาวมีศักยภาพสูง เกษตรแปรรูป เหมืองแร่ และการท่องเที่ยวทุกตัวสำคัญหมด
ครับ
แต่ตัวที่เขาขีดเส้นใต้ไว้หนาที่สุด และพูดถึงบ่อยที่สุดในฐานะหัวใจของการพัฒนาในยุคต่อไปก็คือ การขนส่งและโลจิสติกนี่แหละค่ะ
ก็คือเดิมพันกับเรื่องนี้เป็นหลักเลย
โดยใช้ประโยชน์สูงสุดจากที่ตั้งทางยุทธศาสตร์ และทางรถไฟลาวจีนเป็นแกนกลางค่ะ
พอฟังทั้งหมดนี้แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องราวของโครงการรถไฟโครงการหนึ่งจริง ๆ ด้วย แต่มันคือเรื่องราวการพลิกฟื้นและกำหนดชะตาชีวิตของชาติหนึ่งเลย จากจุดที่บอบช้ำที่สุดในประวัติศาสตร์กำลังก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญ
เป็นบทสรุปที่ชัดเจนมากค่ะ นี่คือเรื่องราวของการเปลี่ยนจุดอ่อนให้เป็นจุดแข็ง และใช้ประโยชน์จากภูมิรัฐศาสตร์ที่กำลังเปลี่ยนแปลงให้เป็นประโยชน์กับตัวเอง การเชื่อมต่อทางรถไฟที่อาจจะเกิดขึ้นกับรัสเซีย ก็คืออีกก้าวหนึ่งที่ตอกย้ำทิศทางนี้
ครับ
และมันสะท้อนภาพการเปลี่ยนแปลงของภูมิทัศน์ทางเศรษฐกิจและการเมืองในเอเชียที่เรากำลังเห็นอยู่ต่อหน้าต่อตาจริง ๆ
วันนี้เราได้สำรวจกันอย่างเจาะลึกจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่ข่าวใหญ่ล่าสุดเรื่องโครงการรถไฟเชื่อมรัสเซียลาว ย้อนกลับไปดูการเดินทางตลอด 50 ปีของสปปลาว ไปจนถึงความสำเร็จของทางรถไฟลาวจีน ที่กลายเป็นตัวเปลี่ยนเกม และความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับรัสเซียที่กำลังปูทางไปสู่อนาคตบทใหม่
ค่ะ พอเรามองภาพทั้งหมดนี้แล้วมันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าคิดต่อนะคะว่า ในขณะที่ลาวกำลังเปลี่ยนตัวเองจากประเทศ landlocked ที่เต็มไปด้วยบาดแผลจากสงคราม ไปสู่ศูนย์กลาง land link ที่เชื่อมโยงกับมหาอำนาจอย่างจีนและรัสเซีย โมเดลการพัฒนาเช่นนี้ที่พึ่งพาโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ และความร่วมมือกับมหาอำนาจเป็นหลัก จะเป็นต้นแบบหรือเป็นบทเรียนให้กับประเทศขนาดเล็กอื่น ๆ ที่กำลังพยายามหาที่ยืนของตนเองในระเบียบโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนี้ได้อย่างไรบ้างคะ